นิทานสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเรื่อง จ้างทะเลาะกัน นานมาแล้ว มีคฤหาสน์ใหญ่โตอยู่หลังหนึ่ง บ้านหลังนั้นเป็นของเศรษฐีลาวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่ร่ำรวยมาก ไม่ไกลมากนักจากบ้านของเศรษฐีผู้นั้น มีสามีภรรยาคู่หนึ่งชอบทะเลาะเบาะแว้งกันและมีเรื่องทุ่มเถียงกันไม่เว้นแต่ละวัน วันหนึ่ง เศรษฐีผู้นั้นได้เรียกคนใช้มาและพูดว่า
เจ้าจงไปบ้านสองผัวเมียที่ทะเลาะกัน บอกกับเขาว่าถ้าวันนี้หยุดทะเลาะกันได้จะได้รับเงินห้าแสนกีบ
เมื่อคนใช้ไปถึงบ้านก็ได้บอกกติกาที่ทั้งสองคนนั้นจะได้รับเงิน
น้า น้า ถ้าน้าสองคนหยุดทะเลาะกันได้ น้าสองคนจะได้รับเงินห้าแสนกีบ โดยไม่มีข้อแม้ใดใด
แต่ทั้งสองสามีภรรยาก็ยังทะเลาะกันเหมือนเดิม ทำให้ไม่ได้รับเงินห้าแสนกีบ เศรษฐีได้คิดค้นวิธีการให้เงินแบบใหม่ จึงเรียกคนใช้มารับฟัง
เอาอย่างนี้ มีบ้านหลังหนึ่งสามีภรรยาคู่นี้ไม่เคยทะเลาะกันเลย เจ้าจงเอาเงินไปจ้างให้สองสามีภรรยาทะเลาะกันให้ได้ ถ้าทำได้ข้าจะให้ล้านกีบเลย
สามีภรรยาคู่นี้รักกันมาก ไม่เคยทะเลาะกันเลยแม้แต่สักครั้งเดียว เมื่อคนใช้มาถึงหน้าบ้านของสามีภรรยาคู่นี้ ก็เจอสามีของบ้านหลังนี้และพูดขึ้นว่า
ถ้าน้าสามารถทำให้เมียน้าทะเลาะกับน้าได้ น้าเอาเงินล้านกีบไปเลย
ฝ่ายสามีคิดหาวิธีอยู่นาน จึงคิดวิธีที่จะทำให้ทะเลาะกับภรรยาให้ได้
อ๋อ งั้นเอาวิธีนี้ละกัน ฮึฮึ
ฝ่ายสามีได้สานตะกร้าใบหนึ่งให้ภรรยาเอาไว้ตากแดด แต่แกล้งสานเป็นปากกว้าง เมื่อลมพัดนุ่นจะได้ปลิวกระจัดกระจาย เมียของเขาจะต้องโกรธและชวนทะเลาะกับเขาแน่นอน แต่ภรรยาของเขากลับไม่โกรธโดยให้เหตุผลว่า สานตะกร้าปากกว้างก็ดีเหมือนกัน เวลาเอานุ่นตากแดดจะได้ส่องทั่วถึง นุ่นจะได้แห้งเร็วขึ้น ฝ่ายสามีคิดหาวิธีที่ทำให้ภรรยาทะเลาะกับตนให้ได้ จึงคิดวิธีใหม่ขึ้นมาอีก
อืม ถ้าปากกว้างไม่ได้ผล งั้นก็เอาวิธีนี้ละกัน
ฝ่ายสามีได้สานตะกร้าอีกแบบหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้เป็นตะกร้าปากแคบ ทำให้ภรรยาเอานุ่นใส่ได้ลำบาก นางจะได้โกรธและหาเรื่องทะเลาะกับเขา แต่ภรรยาของเขาก็กลับไม่โกรธอีกโดยให้เหตุผลว่า สานตะกร้าปากแคบก็ดีเหมือนกัน นุ่นจะได้ไม่กระจาย พวกนกหนูก็เข้าไม่ได้เมื่อเอาผ้ามาปิดไว้ ฝ่ายสามีเมื่อรู้ว่าทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะทะเลาะกับภรรยาได้ ก็รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เงินล้านกีบ
เงิน เงินของฉัน เฮ้อ
คนใช้เมื่อเห็นฝ่ายสามีไม่สามารถหาเรื่องให้ภรรยาทะเลาะได้ก็ปฏิเสธที่จะให้เงิน
น้าไม่ได้เงินล้านกีบนะ เพราะน้าไม่สามารถทำให้เมียน้าทะเลาะกับน้าได้
คนใช้ได้นำเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้เศรษฐีฟัง
ท่านครับ สามีภรรยาคู่นั้นไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเลย ผัวทำอะไรให้ เมียก็พูดดียิ้มแย้มแจ่มใสให้กันตลอด
เมื่อเศรษฐีได้ยินเช่นนั้นก็พูดไปว่า
คนเรามีสองประเภท พวกหนึ่งชอบทะเลาะเบาะแว้ง แม้จะไม่มีใครจ้างให้หยุดทะเลาะกันก็หยุดไม่ได้ อีกพวกรักสงบไม่ชอบทะเลาะเบาะแว้งกัน ถึงจะมีใครจ้างให้ทะเลาะกันก็ทำไม่ได้ เพราะพูดจากันดี ๆ ให้เหตุผลกันตลอด
เออ
จงเอาเงินล้านกีบนี้ไปให้สามีภรรยาคู่นั้นเถอะ ข้าขอชื่นชมที่พวกเขารักกันมากจริง ๆ
คนเรามีสองประเภท คือ พวกหนึ่งชอบทะเลาะกัน ส่วนอีกพวกรักส